สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำการแกะกล่องช็อปกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกล้องนะคะ เป็นอันนี้เราเลือกว่าเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีเทานะคะ จริงๆอยากได้หน้ากล่องด้วย แต่ว่าก็เราจะมาลุ้นดูนะคะ ว่าจะได้อะไร แต่ถ้าไม่ได้หน้ากล่องก็จะเป็นอีก2ตัวเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ KODAK นะคะ ก็เรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
เรามาดูกันเลยนะคะทุกคน
ทุกคนจะเห็นก่อนที่เราเห็นเลย่นะคะ
นี
แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่เห็นจริงๆนะ อันนี้สาบาน
ฉัน
มันเห็นเลยนะ
เลยไม่ได้มองจริงๆนะ
เฮ้ยเอาเหรองั้นหลับตานะคะทุกคน
เนี้ยคือหลับตาแล้วก็แบบเอามือล้วงๆๆนะคะทุกคน
ทุกคนจะเห็นไหมคะในกล้องแต่เราจะมองไม่เห็นนะ มีการ์ดป่ะมีการ์ดป่ะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยไม่ได้มองนะ เอาเลยนะ1 2 3อ๋อยัง ตื่นเต้นอ่ะเอาละนะทุกคน <laughs> ปึ้ง เฮ้ย
มันคือสีเหลืองก็คือตัวหน้ากล่องแบบ
เฮ้ยได้หน้ากล่อง เฮ้ยได้หน้า
ดีอยู่อันนี้ชอบอัน
กรี๊ดม
กล่อง
นี้ชอบ
าก นี
ว้าว
เอ้ยนี่
่เป็น
ว้า
เอา
ไงล่ะ
วเฮ้ยเลิศอ่ะถ่ายรูปเลย
อันนี้ชอบ
แฮปปี้มากเวอร์ค่ะทุกคน
ดีไม่ได้สีดำ
เรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในเขาก็จะมีการ์ดแล้วก็เป็นสายชาร์จให้นะคะทุกคน ก็มีแค่นี้เลย แล้วก็เป็นตัวกล้องเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้แกะให้ดูนะ เพราะมันเป็นแค่ตัวชาร์จกล้อง Type C เฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรแหละ
นี่หน้ากล่องจ้า เก๋ๆเวอร์ ให้ดูกันนะคะใกล้ๆนะคะทุกคนนี่ ก็เป็นอย่างนี้ นี่มีที่ใส่การ์ดด้วยนี่ที่ชาร์จแบต นี่หน้าจอเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คืออะไรอ๋อ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะคะ เปิดตรงนี้ปึ๊บ เล่นไง อ๋อ นี่นะคะ เราเข้าไปดูตึ้ง <laughs> เฮ้ย กล้องโคตรจิ๋วอะ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวลองถ่ายดู นะคะ อ๋อ มันก็เป็นเบอร์1แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะลองขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าภาพสีจริงมันจะเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ให้ดู ชัดไหม นี่ประมาณนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ มันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวถ้าเป็น เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นภาพจริงไหมไงเราจะให้
อันนี้นะคะเป็นปุ่มกดนะคะ ถ้าใครอยากจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยนะ ก็คือต้องกดตรง ปุ่ม2ปุ่มที่อยู่ทางซ้ายนะคะ อันบนซ้ายเห็นไหม2ปุ่มเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ส่วนถ้าจะกดเหมือนตกลงหรือเลือกโปรแกรมเข้าไปน่ะให้กดตรงตุ่มด้านล่างเห็นไหมคะ เหมือนเป็นการแบบยืนยันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นตัวจะถ่ายรูปให้กดที่ปุ่มด้านบนทางขวามือ เป็นปุ่มใหญ่ๆหน่อยนะคะ แต่อยู่ข้างบนหัวมันนะคะ ส่วนปุ่มอีกอันนึงก็คือเปิดเครื่อง ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ตอนเปิดคลิปแล้วว่ากดตรงปุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านบนนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับหน้าจออันที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ มันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองดู มันจะมานี่ นี่ อันนี้เป็นขาวดำ นี่สีเหลืองเหลือง นี่สีฟ้า สีแดง แล้วก็เป็นเหมือนทำเป็นแนวกล้องเล็กไปอีก <laughs> มีฟิลเตอร์แบบกล้องเล็กไปอีก นี่มีฟิลเตอร์เป็นในนี้ด้วย ลายการ์ตูนตะมุตะมี เดี๋ยวได้แล้ว นี่ ต่อไปนี้อะไรอ่ะ อันนี้ทำเป็นแนวเหมือนคอมพิวเตอร์ อันนี้แนว อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม แนวเหมือนกล้องวิดีโอ
มันฟิล์มหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้ขาวดำ อันนี้ภาพโทนฟ้าฟ้า มันฟิลเตอร์เยอะมากเลยนะเนี่ย หมดละ อันนี้หมดแล้วนะทุกคน ใช้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมดแล้วก็กดตรง เอา กดออกยังไง
ก็ให้ดูรูปภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้เราใส่ memory ไปแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้หมูเล็กเท่าเล็กยิ่งกว่าฝ่ามือเราอีกนะคะเนี่ย เล็กมาก แต่อันนี้ถ่ายกลางคืน ภาพมันก็เลยมี noise นิดนึงนะคะ พยายามปรับกล้องแล้วนะคะ แต่กล้อง iPhone มันเหมือนภาพมันวับๆแวบๆมากแบบ ก็ต้องขออภัยทุกท่านทุกคนเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปภาพให้ดูนะคะ จากภาพจากกล้องที่เราถ่ายไว้นะคะ นี่อันนี้ก็รูปภาพประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนแบบรีเสิร์ชให้ดูว่าภาพที่เราถ่ายจากกล้องจิ๋วตัวนี้เป็นยังไงนะคะ ก็อาจจะมีแบบ อารมณ์เหมือนเนี่ย อันนี้ถ่ายดอกไม้นะคะ ก็มองแล้วก็สวยอยู่นะ จากภาพที่เรามองนะคะ นี่อันนี้จะเป็นภาพกลางคืนทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตอนอัดมันก็อัดมืดแล้วเนาะ ก็เลยให้ดูเลยว่าภาพถ่ายจากกลางคืนมันเป็นยังไง ส่วนคิดว่าตอนกลางวันน่าจะชัดมากกว่านี้นะคะ นี่อันนี้ถ่ายจากป่า อันนี้น่าจะแบบเบลอๆแสงด้วยเพราะว่าเปิดแฟลช พอถ่ายแบบเปิดแฟลชมันเลยเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ อันนี้เปิดแฟลชหนักมากมองไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย